ยืนยันแล้วเปิดตัว Realme เจ็ด Pro ที่ไทยวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperDart สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ผมมี Voucher ส่วนลดจาก Lazada มาแจกนะครับสำหรับคนที่ซื้อสินค้าที่ Lazada วันที่ เก้า เดือน เก้า นี้เท่านั้นครับ ซื้อทุก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ครั้งครับ แต่เฉพาะ สี่สิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดส่วนลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ ขอบคุณครับ ยืนยันแล้วเปิดตัว Realme เจ็ด Pro ที่ไทยวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperDart เรียกว่าเพิ่งจะเปิดตัว Smartphone ตระกูล Realme เจ็ด ซีรีส์ที่ประเทศอินเดียไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับล่าสุดทาง Realme ประเทศไทยก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะเปิดตัว Smartphone รุ่น Realme เจ็ด Pro ที่ประเทศไทยวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ครับส่วนสเปคของ Smartphone รุ่น Realme เจ็ด Pro ที่เปิดตัวแล้วที่อินเดียมีตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบจุดเก้า คูณ เจ็ดสิบสี่จุดสาม คูณ แปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัม หน้าจอแสดงผล Super AMOLED Full Screen ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล สี่ร้อยเก้า พิกเซล per inch ครอบทับด้วยกระจกขอบโค้ง สองจุดห้า ดี Gorilla Glass ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa-Core จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีให้เลือก หก กิกกับ แปด กิก ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro เอส ดี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวที่หนึ่งเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปดล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสาม รองรับการถ่ายภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา กล้องตัวที่สองเป็นกล้องตัวหลัก Main Camera ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony อาร์ เอ็ม เอฟ หกแปดสอง ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเจ็ดสาม นิ้ว รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ บี ดับเบิลยู Portrait ความละเอียด สองล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ macro ความละเอียด สองล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รองรับการถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร รองรับโหมดถ่ายภาพความละเอียดสูงสุด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี Chrome Boost เพิ่มสีสันให้กับภาพ มี Super Nightscape มี Portrait มีฟังก์ชัน เอ ไอ Skin Recognition มีโหมดหน้าสวย เอ ไอ Beauty และถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec พร้อมระบบกันสั่น ยู ไอ เอส Max Video Stabilization และ เอ ไอ Color Portrait Video พร้อม Real Time Bokeh Effect Video รวมถึง Ultra Nightscape Video อีกด้วยครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดห้า รองรับโหมด เอ ไอ Beauty Portrait และ Nightscape ปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ มีลำโพงเสียงสเตอริโอแบบคู่ พร้อมระบบเสียง Dolby Atmos และ Hi-Res ครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ Mirror Silver และ Mirror Blue ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจากระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงแค่ สามสิบสี่ นาทีเท่านั้นครับ Smartphone Realme เจ็ด Pro ที่เปิดตัวที่อินเดีย มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาทครับ นอกจาก Smartphone Realme เจ็ด Pro แล้ว เราอาจจะได้เห็นการเปิดตัว Smartphone รุ่นน้อง อย่าง Realme เจ็ด ไอ และ Realme ซี สิบเจ็ด ที่ผ่านการรับรองจากทางกสทช.แล้วเช่นกันครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ Realme บ้านเราก็ต้องมารอลุ้นกันละครับว่าทาง Realme จะเปิดตัว Smartphone รุ่นไหนบ้าง และจะมีราคาที่เท่าไหร่บ้างนะครับ